สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอยเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแบบว่าหลอนๆกันนะคะเพราะว่าต้อนรับเทศกาลวัน Halloween นั่นเองนะเมนูที่จอยจะทำวันนี้เนี่ยก็คือ นี่เลยนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวุ้นลูกตานั่นเองนะซึ่งหลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมองให้มันน่ากลัวนะคะอย่ามองให้มันน่ารักนะคะตัวนี้นะ เลือดสาดกันไปทีเดียว อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอยากจะรู้วิธีทำแล้วเราก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของลูกตาดำนะคะลูกตาดำเนี่ยวันนี้จอยก็จะใช้เป็นน้ำโอเลี้ยงนะคะเพราะว่าจอยไม่มีสีผสมอาหารนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะมีสีผสมอาหารสีดำหรือสีน้ำตาลเนี่ยก็สามารถเอามาผสมน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะจะใช้อยู่ในปริมาณที่ 10 ml นะคะต่อผงวุ้น 1/8 ช้อนชาค่ะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นลูกตาที่เป็นสีๆนะคะจอยก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ100 ml นะคะแล้วก็จะมีสีผสมอาหารนะตามชอบเลยนะคะมีน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยแล้วก็จะใส่ผงวุ้นนะคะ1/2 ช้อนชาค่ะ หรือถ้าใครไม่มีสีผสมอาหารนะคะเราก็สามารถใช้เป็นน้ำหวานได้นะคะน้ำหวานสีต่างๆเลยนะว่าบ้านไหนมีสีอะไรนะคะส่วนที่3นะคะก็จะเป็นส่วนของตาขาวตาขาวนะคะจอยจะใช้นมรสจืดหรือว่าจะใช้เป็นนมรสหวานก็ได้นะคะหรือว่าใครอยากจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะตามใจชอบเลยใช้ปริมาณ200 ml ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนมข้นหวานนะคะอันนี้ก็ความหวานใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ และผงวุ้น1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตาดำกันก่อนนะคะก็จะเป็นน้ำโอเลี้ยงนะอย่างที่จอยบอกถ้าใครไม่มีก็สีผสมอาหารสีดำได้เลยหรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำโค้กก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะแล้วก็จะใส่ผงวุ้นนะคะลงไป1/8 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ พอเราคนให้ผงวุ้นละลายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพักทิ้งไว้ให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะคะเป็นเวลา10 นาทีค่ะ ก็ในระหว่างที่เรารอลูกตาดำนะคะอิ่มน้ำนะเราก็จะมาทำใน ส่วนของลูกตาสีๆกันนะคะก็คือเราจะ ใส่น้ำเปล่านะคะในปริมาณที่100 ml นะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปเลยค่ะ 1/2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะรอให้ผงวุ้นเนี่ยอิ่มน้ำเหมือนกันนะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ สาเหตุที่เราจะต้อง พักให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะคะ ก็คือเมื่อเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย วุ้นของเรานะคะ จะได้ไม่คายน้ำออกมานั่นเองค่ะ ส่วนที่3นะคะ ก็จะเป็นลูกตาขาวนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่จอยบอกไปเนาะ ก็คือจะใช้เป็นนี่เลยนมโรงเรียนรสจืดนะคะ ใช้ในปริมาณที่ 200 ml ซึ่งกล่องนึงนะคะ ก็มีปริมาณที่ 200 ml พอดีเลยนะ ก็จะใช้กล่องนึงเลย ในส่วนนี้นะคะจอยก็จะใส่ผงวุ้นลงไป 1 ช้อนชาเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พักเขาไว้เป็นเวลา 10 นาทีเช่นกันค่ะ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไป ต้มวุ้นกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากสีดำก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ เราก็จะต้มให้ผงวุ้นละลายเลยนะคะ อันนี้เราก็ใช้เวลาแบบไม่นานเนอะเพราะว่าในส่วนของลูกตาดำเนี่ยก็จะใช้แค่แบบไม่เยอะนะคะ นิดเดียว พอเราต้มจนผงวุ้นละลายแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปหยอดลงพิมพ์กันเลยค่ะ เราอยากได้ลูกตาดำนะคะ มีขนาดเท่าไหร่เราก็หยอดลงไปได้เลย ถ้าใครมีไซลิงก็จะง่ายต่อการหยอดนะคะ จอยก็ได้หยอดในส่วนของตาดำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำตาสีสีกันนะ ในส่วนของตาที่เป็นสีสีนะคะจอยก็จะมีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีม่วง แล้วก็จะมีสี แดงนะคะ จากน้ำหวานนั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องไปต้มวุ้นน้ำใสของเรานะคะ ให้ผงวุ้นละลายก่อนนะคะ โดยที่เราจะต้องต้มในน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆห้ามใช้แบบว่า อุณหภูมิแบบอุ่นๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องให้เขาเดือดเลยนะคะ ถึงจะใช้ได้ เดี๋ยวจอยก็จะขอตัวไปต้มอันนี้ก่อนนะคะ พอเราเทวุ้นน้ำใสใส่ลงไปในหม้อแล้วนะคะจอยก็จะใส่น้ำตาลเลย ก็คือเดี๋ยวจะกะกะเอาเลยนะคะ ประมาณนี้ ความหวานก็คือปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ พอเดือดแบบนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะจอยทำด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะจอยก็จะแบ่งวุ้นน้ำใสนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยทั้งหมด 5 ใบเลย แล้วก็ใส่สีผสมอาหารค่ะลงไป เริ่มด้วยสีแรกนะคะ จะใช้เป็นสีฟ้าค่ะ สีที่สองนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว ทุกคน เมื่อกี้นี้เจ๊บอกทุกคนว่าจะมี5สีใช่ไหม แต่ว่าจอยแบ่งใส่ถ้วย4ใบ จอยว่าจอยต้องงงอะไรกับตัวเองแน่ๆ ไม่เป็นไรเราก็เอา4สีก็ได้อะ อย่าไปซีเรียสนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองไข่อะค่ะ และสีสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นสีแดงนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทั้งหมด4สีแล้วนะ เราก็จะเอาไปหยอดลงพิมพ์กันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากสีแดงนะคะ สีฟ้าค่ะ เราต้องรีบหยอดนะคะ เพราะว่าวุ้นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวเร็วมากๆเลยนะ สีเขียว แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีเหลืองไข่นะ ตอนนี้นะคะเราก็ เริ่มแล้วทุกคน ความแบบว่าตาผีเริ่มมาแล้วนะคะ เหลือแต่ตาขาวเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือทำตาขาวนั่นเอง เดี๋ยวจอยก็จะเอานมนะคะ ผสมกับ นมข้นหวานนะคะ ไปต้มจนเขาเดือด แล้วก็เอามาเทลงพิมพ์กันค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ต้มในส่วนของตาขาวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาเทลงพิมพ์กันนะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะเอาเทลงพิมพ์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องแน่ใจก่อนนะคะว่า วุ้นเนี่ยที่เราได้เทไปตอนแรกเนี่ยเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราเทลงไปเลยนะ สีเขาอาจจะผสมปนเปกันมั่วซั่วไปหมดนะคะ เราก็ต้องรอให้เขาเซ็ตตัวก่อน แล้วเวลาเพื่อนๆนะคะ ต้มวุ้นเสร็จแล้วนะ จะต้องปล่อยให้วุ้นนะคะเขาคลายร้อนสักเล็กน้อยนะคะ ให้เขาพอแบบอุ่นๆนะ แล้วค่อยเทลงใส่พิมพ์ค่ะ ตอนนี้จอยก็ได้ทิ้งให้เขาอุ่นแล้วแหละ แต่ก็จะเอามาเทใส่พิมพ์เลย แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ พอเทลงพิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะเอาอีก อันนึงนะคะ นี่ มาวางใส่ลงไปเลย แล้วก็กดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเซตตัวค่ะ เราจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องหรือว่าจะเอาเข้าตู้เย็นก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นของจอยก็เซตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ที่จอยเอาหนังยางมารัดไว้เพราะว่า เนี่ยทุกคนแม่พิมพ์ของจอยอะมันไม่สนิทนะ ก็เลยเอาหนังยางมารัดไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะวุ้นออกจากพิมพ์กันเลย ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง แกะเลยนะ จอยก็ลุ้นเหมือนกันเนี่ยทุกคน ฟึบ ว้าว สวยงาม ถ้าเกิดว่า ใครนะคะ อยากให้วุ้นเนี่ยเขาเป็นแบบนูนๆขึ้นเหมือนไอ้ตัวเนี้ย เพื่อนๆก็เพิ่มปริมาณของนมไปได้นะ เขาจะได้แบบว่าเต็มพิมพ์แล้วจะได้เป็นกลมๆสวยๆนะคะ วิธีเอาออกจากพิมพ์ก็คือ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือว่าไม้ปลายแหลมไม้เสียบลูกชิ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ เราก็แซะขอบแล้วก็เอาออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจอยลองเอาคว่ำใส่นี้เลยดีกว่า คว่ำใส่จานลองเลยดีกว่า ฟึบ ไม่ออกด้วยน้องดื้อ นี่ทุกคน อันนี้สีเขียวนะคะ เพื่อนๆก็แซะตามขอบเลย อย่างนี้ ฟึบ แล้วก็ใช้มือช่วย อันนี้จะเป็นตาสีฟ้า ทุกคนหรือว่าใครจะไม่ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะ เพราะว่าจอยลองใช้แบบว่านิ้วดันอย่างเงี้ยค่ะ ดันเขาลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็แบบ นี่เลยขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดันปุ๊บ ปึ๊บ นี่ ได้แหละ ได้แหละ อันนี้มีเศษแบบว่า เกินมาเดี๋ยวเราค่อยเอาออกได้ทีหลังนะ เดี๋ยวจอยก็จะเอาออกจากพิมพ์ให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้แกะวุ้นออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้แบบว่ากระจายกระจายกันหน่อยเนาะ เหมือนไหมทุกคนมันเหมือนตาปีศาจปะ อ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะทุกคน จะใช้น้ำหวานนะคะ สีแดง เอามาแต่งจานให้แบบเป็นเหมือนแบบเลือดอะทุกคนนึกออกไหม จริงๆมันควรที่จะต้องแต่งจานก่อนเนาะแล้วค่อยแบบว่าเอาอันนี้มาราดเนาะ นี่ เป็นไงทุกคนดูเหมือนแบบว่าเลือดสาดปะ <laughs> หลังจากที่เราทำวุ้นลูกตาเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป นี่เลยเห็นอาวุธไหม ชิมค่ะ ต่อไปเราจะมาชิมกันนะคะว่า เขาจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ นี่คือผลงานของเรานะคะ ถ้าใครอยากโชว์ผลงานนะคะ สามารถไปคอมเมนต์ได้ที่ โพสต์ของวิดีโอวุ้นลูกตาได้เลยนะคะ ที่เพจ Kitchen Enjoy ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เอาสีอะไรดี สีแดงดีกว่า สีแดง นี่ ผิดด้านนะคะ เนื่องจากว่า ไอ้ตรงลูกกระตาสีดำอะค่ะจอยใช้เป็นโอเลี้ยงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คำแรกที่จอยกินเข้าไปเลยนั่นก็คือกลิ่นโอเลี้ยงค่ะ รสชาติโอเลี้ยงมาตึมมากจ้า แต่ว่าอย่างที่จอยบอกนะ ถ้าใครมีสีผสมอาหารสีดำไม่ก็สีน้ำตาลนะคะ สามารถเอามาใช้ได้เลยนะ แต่ว่าพอดีจอยไม่มีก็เลย ที่บ้านมีโอเลี้ยงนะคะ ก็เลยเอาโอเลี้ยงมาทำค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำอัดลมก็ได้นะ น้ำโค้กเป๊ปซี่อะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนวุ้น เอาอะไรดีอะ วุ้นขาวแล้วกัน ลูกตาขาว เขาก็จะมีความหวานนิดๆเนาะ เพราะว่าจอยเนี่ยใช้เป็นนมจืดนะคะ แล้วก็เอาไปผสมกับนมข้นหวาน แต่ว่าความหวานเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะกินสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกัน ตาเอเลี่ยนหรือเปล่า เอเลี่ยนตาสีฟ้าหรือเปล่านะคะ ไม่รู้นะคะ มั่วนะคะ อร่อยดีทุกคน เนื้อวุ้นนะคะ ก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้อ่อนตัวจนเกินไป แต่ถ้าเกิดว่า อ่อนตัวจนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแกะออกจากพิมพ์ได้แน่นอนนะคะ มันก็จะเละคาพิมพ์เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ผงวุ้นในปริมาณที่น้อยเกินไปนะคะ เราก็จะชิมให้ดูคร่าวๆแค่นี้พอนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองชิมหรือว่าอยากจะกินก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึง10,000 Subscribe ด้วยกันค่ะทุกคน อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ หรือว่าใครอยากให้จอยทำเมนูอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ